คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมครับว่า ถ้าเรารู้องค์ประกอบของประกัน จะทำให้เราสามารถเลือกแผนประกันได้ดียิ่งขึ้น three Minutes with Mister เต สวัสดีครับ กลับมาเจอกันทุกวันพฤหัสเวลา สิบนาฬิกา กับสาระประกันน่ารู้สั้นๆ แค่ สาม นาทีกับผม เตเตสุทธิเชษฐ์ครับ คุณพ่อคุณแม่เคยสงสัยไหมครับว่าหลายๆ ครั้งที่เราเลือกแบบประกัน แบบประกันสุขภาพบริษัทเดียวกัน ทำไมบางแผนประกันมีเงินออม บางแผนประกันไม่มีเงินออม บางแผนประกันส่งระยะสั้น บางแผนประกันส่งระยะยาว นั่นก็เพราะว่าองค์ประกอบของตัวประกันที่สามารถออกแบบได้นั่นเอง และองค์ประกอบของตัวประกันที่เราจะซื้อเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ในหนึ่งเล่มกรมธรรม์ประกันสุขภาพของเราจะมีองค์ประกอบของตัวสัญญาด้วยกัน สอง ตัวนะครับ หนึ่ง สัญญาหลัก หรือที่เรามักเข้าใจกันว่า ประกันชีวิต ประกันเงินออม ต่างๆ นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวสัญญาหลักนี้จะเป็นสัญญาประกันที่จะให้ความคุ้มครองความเสี่ยง ตามเวลาที่ได้กำหนดไว้ในกรมธรรม์ชัดเจน ว่าต้องส่งกี่ปี คุ้มครองกี่ปี เช่น คุ้มครอง สิบ ปี ส่ง สิบ ปี คุ้มครอง ยี่สิบ ปี ส่ง ยี่สิบ ปี หรือคุ้มครอง เก้าสิบ ปี ส่ง ยี่สิบ ปี คุ้นๆไหมครับ การอ่านความหมายของตัวเลขนี้ก็คือ ตัวเลขหน้าคือจำนวนปีที่คุ้มครอง ตัวเลขหลังก็คือจำนวนปีที่ส่งนั่นเองครับ สอง สัญญาเพิ่มเติม สัญญาเพิ่มเติมก็คือสัญญาที่ให้ความคุ้มครอง เพิ่มเติมจากสัญญาหลัก ซึ่งเจ้าตัวสัญญาเพิ่มเติมตัวนี้มีหลายตัวนะครับ เช่น สัญญาเพิ่มเติมสุขภาพ สัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุ สัญญาเพิ่มเติมค่าชดเชย และสัญญาเพิ่มเติมอื่นๆนั่นเองครับ เงื่อนไขของสัญญาหลักและสัญญาเพิ่มเติมที่ควรรู้ก็คือ หนึ่ง การซื้อประกันสุขภาพกับบริษัทประกันชีวิต ต้องซื้อสัญญาหลักก่อน ถึงจะซื้อสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพต่างๆเพิ่มเข้ามาได้นะครับ สอง ถ้าเรามีสัญญาหลักแล้ว เราสามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพหรือสัญญาเพิ่มเติมอื่นๆ เพิ่มหรือลดได้ตลอดสัญญา สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกรอบปีกรมธรรม์นะครับ สาม สัญญาเพิ่มเติมทุกตัวจะสามารถส่งได้สูงสุดเท่าอนุสัญญาของสัญญาหลักเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเรารู้องค์ประกอบของประกัน และเข้าใจว่าสัญญาหลักคืออะไร สัญญาเพิ่มเติมคืออะไร ก็จะทำให้เราสามารถออกแบบแบบประกันที่เราอยากซื้อได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทุกๆวันพฤหัสเวลา สิบนาฬิกา ว่าเราจะมาพบกันกับหัวข้ออะไรกับ three Minutes with Mister เต สวัสดีครับ